สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ มีคาเฟ่เปิดใหม่ ตอนนี้จะจัดเป็นเทรนด์เหมือนคริสต์มาสเลยนะคะ อยู่ใกล้ๆกับห้างแมคโครเก่า แล้วก็ใกล้ๆกับวัดจุฬามณีนะคะ ถ้าใครไม่ไม่ไม่เข้าใจเส้นทางก็ถามคนแถวๆนี้ได้นะคะ ในทางเข้านะคะ เป็นที่ถูกใจของเด็กๆมากเลย ตอนนี้เรามาประมาณสักสี่โมงครึ่งนะคะ คือที่นี่คนจะเยอะตลอดเวลา แต่ถ้ามากลางวันก็จะร้อนมาก เราก็เลยมากันช่วงเย็นๆ เป็นยังไง เหมือนกับอยู่ญี่ปุ่นกันเลย เหมือนกับอยู่ต่างประเทศกันเลย ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาส ก็จะมีต้นคริสต์มาสให้เด็กๆได้ถ่ายรูป ให้เพื่อนๆน้องๆหนูๆ แล้วก็พวกเราได้มาถ่ายรูปกันนะคะ มีไฟแดง มีวิว มีที่ถ่ายรูป เยอะเลยนะคะ ใครผ่านมาพิษณุโลก ผ่านมาแถวๆห้างแมคโครเก่า แนะนำมาที่นี่เลย เกียวโตชิคาเฟ่ สาขาพิษณุโลก มาชมข้างในกัน เกียวโตชิราเมง มีที่นั่งนะคะ อันนี้ด้านข้าง เข้าได้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างนะคะ เดี๋ยวเรารอให้คนบางๆสักนิด เดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านใน อันนี้มองจากข้างในสุดไปเลย มีไอศกรีม มีอาหาร มีเครื่องดื่มนะคะ จำหน่าย มีไอศกรีมอร่อยๆ นี่เลย แท็กเพื่อน แท็กแฟน ชวนเพื่อน ชวนแฟน ชวนน้องๆ ชวนเด็กๆมาเที่ยวกันนะคะ หิมะจะตกเป็นรอบๆนะคะ รอบนึงประมาณสิบนาที แล้วก็หิมะจะเริ่มตกตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาถึง สิบห้า มกราคมนะคะ เกียวโตชิคาเฟ่สาขาพิษณุโลก เปิดตั้งประมาณ สิบ โมง แล้วก็ปิดประมาณ หนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ ต้นคริสต์มาส ถ้าใครมาตอนกลางคืนจะเห็นแสงไฟระยิบระยับประดับไปเต็มเลยนะคะ แนะนำให้มาช่วงเช้าๆ หรือช่วงเย็นๆเนาะ ถ้ากลางวันนี่คือจะร้อนมากเลย ไปชมข้างในกัน ไปดูซิหน้าตาจะเป็นยังไงบ้าง
เข้าด้วยกัน
แน่น
ซานต้า ซานต้าคลอส
โอ้โห ข้างในคนเยอะมาก มีที่นั่งเยอะเหมือนกันนะคะ แต่คนก็เยอะกว่าเก้าอี้ นี่เป็นห้องเป็นน่ารักมาก โห คนแน่นเลยนะคะ อันนี้ประมาณ ห้าโมงเย็นนะ นี่ เดี๋ยวเรารอให้เก้าอี้ว่างก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งเนาะ ไหนมีอะไรน่าทานบ้าง มีขนม มีเครื่องดื่ม อ้าว หมดแล้ว เหลือหนึ่งอัน ไม่นะ นี่โดนัท แต่เขาจะทำอาหารเสิร์ฟเรื่อยๆนะคะ ขนมก็จะทำเพิ่มเรื่อยๆนี่มาแล้ว แล้วเราต้องสั่งอะไรทานสักหน่อย จะมาชิมว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง อันนู้นก็จะมีที่นั่งอีกห้องนึงนะคะ ติดไป
ฝั่งนั้นอีกห้องนึงอ่ะ นะ
ถัดไปนู่น นี่อีกห้องนึงจะเป็นที่นั่งแบบนั่ง นั่งกับพื้นนะคะ นั่งพับเพียบเนาะ ไม่ไหวเดี๋ยวเรานั่งข้างนอกดีกว่า ข้างบนก็จะเป็นกล่องของขวัญ นี่เลย ร้านน่ารักนะคะ ตะมุตะมิมาก นี่มาแล้ว อ้าว ไม่ใช่ของเรานะคะ ของคนอื่น แต่น่าทานมาก ต้องนั่งรอต่อไป นี่คนเริ่ม คนเริ่มว่างแล้วนะคะ เริ่มมีที่นั่งแล้ว แต่คนก็เข้ามาเรื่อยๆเลย เมื่อทานอาหารเสร็จแล้วก็ได้เวลาหิมะตกพอดีเลย เดี๋ยวเรามาชมหิมะกัน นี่เลยมาชมใกล้ๆกันเลย หิมะจะตกประมาณสิบนาทีนะคะ ตกเป็นเวลานะคะ และประมาณหกโมงเย็น คาเฟ่ก็จะเปิดไฟแบบนี้เลย จะสวยมากนะคะ ถ้าใครมากลางคืนจะสวยมาก ต้นคริสต์มาสก็เพิ่งจะเริ่มเปิดนะคะ ถ้าดึกๆถึงจะเปิดครบ อยากให้มาตอนเย็นนะคะ จะได้เจอไฟสวยๆ ถ้าใครผ่านมาพิษณุโลกช่วงนี้ยังไม่รู้จะไปไหน ใกล้ๆกับวัดจุฬามณี ใกล้ๆกับห้างแมคโคร เยื้องกับปูม้าคึกคักนะคะ มาเที่ยวคาเฟ่เปิดใหม่กัน มาชมหิมะของเมืองไทยใกล้ๆบ้านเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ